ตอนนี้อยู่กับน้อนหนอนในช่วง เราไม่ท้อเราทำได้ครับผม โอ้โห big win มาแล้วครับผม ซองอ่างเปาครับผม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กิจกรรมร่วมสนุกกับน้อนหนอนทายเลข3หลักในคลิปวิดีโอ เพื่อลุ้นรับเครดิตฟรี1รางวัลเพียงน้อนๆหนูๆดูคลิปให้จบ แล้วก็คอมเมนต์ลงที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับน้องหนอนกันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กันในเกมรับเงินนะครับผม วันนี้น้องหนอนมีเงินอยู่ที่933 บาทนะครับน้องหนอนได้ไปเล่นมาแล้วนะครับผมแล้วก็เสียไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้น้องหนอนจะมาเล่นเกมนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะผม ไปกันเลยนะครับเบ็ดที่5 บาทนะครับผม โอเคปรับเป็น มากสุด 3,000 นะครับเราปรับไปที่สัก25โอเค มาหน่อยครับ อย่าลืมนะครับช่องของเรานะครับมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับผมมาแล้วครับ75 บาทแรกนะครับผม ดูได้เลยนะครับ ตารางนะครับด้านซ้าย ก็จะคูณไปแล้วแต่ระดับนะครับผม15 บาทครับ เบ็ดที่25 บาทน่าจะไม่ไหวนะครับผม มาหน่อยครับน้องๆโอเคครับเท่าไหร่5 บาทนะครับ เราเบ็ดที่5 บาทนะครับผม ก็ได้คูณ1 5 บาทเท่าทุนนะครับ โอเคนะครับได้อะไร15 บาทครับผม15 บาทอีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับทายเลข3หลักถูกแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วนะครับผม แคปแล้วก็ส่งมาให้น้อนหนอนได้ที่ไลน์น้อนหนอนเลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับผมเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ลุ้นรับเครดิตฟรีกว่าใครๆนะครับผม เพราะว่าน้อนหนอนอาจจะไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้น้อนหนอนอาจจะไม่เห็น ที่ 25 ไม่มาเลยนะครับ โอเคครับผม big win แรกมาแล้วครับ 450 ครับ big win แรก โอ้โห สุดยอดครับผม เงินเรามาที่ 1,038 แล้วนะครับ ทุนหลักร้อยนะครับ เราจะได้ไปสักเท่าไหร่ 25 บาทของเรานะครับ ได้แค่รอบเดียวเองเหรอครับ 5 บาทก็พอแล้วนะครับผม กลับมา 5 บาท โอเคนะครับ big win ที่ 2 นะครับผม ใน bet ที่ 5 บาท ได้ big win ไป 100 บาทถ้วนนะครับผม โอเค ไป bet ที่ 25 กันดีกว่านะครับ โอเคครับผมได้ไปเท่าไหร่ 75 บาทครับผม นึกว่าจะ big win อะไรซะอีก 50 บาทครับ โอ้โห มาหน่อยครับ 25 บาทเลยนะครับผม ขอแบบรางวัลใหญ่ๆได้ไหม น้อนหนอนขอถือว่าน้อนหนอนขอได้ไหม สงสัยจะให้กันไม่ได้นะครับ bet ที่ 25 เหมือนเดิมนะครับผม bet ที่ 5 บาทเหมือนเดิมครับ bet ที่ 5 บาทนี่มาจังเลยนะครับ big win 75 บาทครับผม พอ bet ที่ 25 นี่ไม่มาเลยนะครับ โอเคครับ bet ที่ 5 บาทมาอีกแล้วนะครับผม 75 บาทเท่าเดิมครับ ไป bet ที่ 25 กันดีกว่าไหมครับ โอเคครับผม bet ที่ 25 บาทแรกของเราในรอบนี้ โอ้โห super win ครับผม 1,125 บาทครับน้อนๆบวกมา 1,900 แล้วครับผม ทุนหลักร้อยเราได้หลักพัน โอ้โห big win มาอีกแล้วครับ super win ครับผม 1,125 บาทเท่าเดิมนะครับผม 2 รอบแล้วครับ ถือว่าเยี่ยมครับน้อนหนอนถูกใจสิ่งนี้ครับผม วันนี้น้อนหนอนอิ่มอีกแล้วครับทุกคน น้อนหนอนกินขนมอีกแล้ว โอ้โหมาอีกครับ 75 โอ้โห 15 มาอีกครับ ขอหน่อย โอเคครับผม big win มาอีกแล้วนะครับผม 375 บาทครับ ไปกันต่อครับผม สัก 5,000 จะถึงไหมวันนี้นะครับผม ทุนหลักร้อยนะครับ เล่นยังไงให้ได้หลักพันนะครับผม 50 บาทนะครับผม 10 บาทครับผม เราจะเล่นสลับไปเรื่อยๆนะครับ bet 25กับ bet 5 บาท โอเคนะครับไม่มาเลยนะครับพอ bet ที่25 5 บาท 25โอเคนะครับผม5 บาทโอ้โห25ต่อครับ ไม่ครับทุกคน น้องหนอนขอหน่อย ขอแบบ super mega win ได้ไหม75 บาทครับผม สำหรับน้องๆหนูๆนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหนอนนะครับ น้องหนอนจะมาเล่นเกมให้ทุกท่านชมนะครับผม แนะนำเกมนะครับผม เกมไหนดีเกมไหนไม่ดีสามารถมาดูที่คลิปของน้องหนอนได้เลยนะครับ ดูแล้วก็นำไปปรับใช้กันเองนะครับผม น้องหนอนไม่มีสูตรไม่มีอะไรให้หรอกครับ โอ้โห75 บาทนะครับผม น้องหนอนก็เล่นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ50 บาทมาอีกแล้วครับผม แต่ 2,600 แล้วนะครับ มาหน่อยครับผมน้องๆถือว่าน้องหนอนขอน้องๆ75 บาทมาอีกแล้วครับผม น้องหนอนอยากได้แบบ888จัง แล้วก็คูณ15นะครับผม โอเคครับเท่าไหร่50นะครับผม2,400แล้วนะครับเงินของเรา big win ไหมครับโอ้โห big win มาอีกแล้วนะครับผม เราจะได้ไปเท่าไหร่500 บาทนะครับผม super win เงินเราขยับมาที่ 2,900 แล้วนะครับผม โอเคครับผม5 บาท โอ้โหเงียบไปอีกแล้วนะครับ5 บาทเหมือนเดิมนะครับผม สลับกันไปเรื่อยๆครับ หลอกเกมครับหลอกเกมผมมาแล้วครับ75 บาทครับผม โอ้โห ขอแบบ888ได้ไหมโห นึกว่าจะมีซองอั่งเปามาสัก3 อัน เงินเราเหลือ 2,600 แล้วนะครับผม โอเคนะครับ5 บาท ยังไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับผม โอเค โอ้โห ซองอ่างเปาก็ได้ครับผม big win มาอีกแล้วนะครับผม เท่าไหร่เอ่ย super win นะครับ750 บาทนะครับผม เงินระบวกที่ 3,200 นะครับน้องๆโอเคนะครับเกมนี้น้องหนอนรู้สึกว่าน้องหนอนรู้สึกชอบเกมนี้อีกแล้วนะครับผม โอเค50 บาทนะครับ โอ้วันนี้น้องหนอนลืมพูดชื่อช่วงนะครับผม วันนี้อยู่กับน้องหนอนในช่วง เราไม่ท้อเราทำได้ครับผมโอ้โห big win มาแล้วครับผม ซองอ่างเปาครับผม super win นะครับผม โอ้โห epic win ครับ 2,250 บาทครับทุกคน เงินระบวกมาที่ 5,300 แล้วครับน้อนๆ โอ้โหสุดยอดครับผม วันนี้น้อนหนอนไปเหมาเซเว่นน่าจะอิ่มนะครับผมวันนี้ หรือว่าจะไปเปย์สาวดี ไปเปย์ทรงซ้อดีไหมเพราะเราจะเป็นทรงเหลือแล้ววันนี้ เราเป็นทรงเหลือเราจะไปเปย์ทรงซ้อกันนะครับผม เราไม่ใช่ทรงเอนะครับเราทรงเหลือ มาอีกครับเท่าไหร่เกมนี้
ถือว่า 25 บาทครับผม
น้องหนอนถูกใจเลยนะครับผม45 บาทมาอีกแล้วครับร้อยนะครับ
ใช่หลัก
แตกมา 5,000 นะครับผมเป็นไรครับผมน้องๆหนูๆดูมานะครับผม
ยังไม่ได้ไม่เป็นไร ยังไม่มา
ยังเหมือนเดิมครับ ยังอีกแล้วครับโอเคครับน้องหนอนเหลือ 5,000 แล้วนะครับผม น้องหนอนคิดว่าน้องหนอนถอนน่าจะดีกว่านะครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องหนอนนะครับ วันนี้น้องหนอนเป็นทรงเหลือจะไปเปย์ทรงซ้อกันนะครับผมสวัสดีครับผม สำหรับวันนี้